อืม ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate สี่ถึงแปด แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate สี่อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่ถึงแปด และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆอีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สี่ แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate แปด ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life สอง อีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับตัวไหนดีตัวไหนกากนะครับ ในฉบับของพี่นั่นเอง ตอนนี้ก็ซัดไปแล้วนะครับ อี พี ที่หกนะ ก็มาไกลเนาะพวกเราก็อยู่มา <laughs> มาไกล จริงๆ อี พี นี้ต้องเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ แต่พี่ก็คิดว่าเออ อี พี ที่หกกับเจ็ดรวมแม่งไปเลยก็เป็นหกไปเลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็ต้องบอกก่อนนะว่า อันดับอันนี้ที่พี่จัดนะครับ ก็คือความรู้สึกของพี่นะครับผมแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันไปครับ ชอบตัวนั้นคิดว่าตัวนั้นเก่งกว่า หรือ อาจจะดีกว่า หรือเราทดลองแล้วว่ามันดีกว่า แต่พี่อาจจะทดลองผิดพลาด หรือการใช้งานจริงอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ มันอยู่ที่เรานะครับผม อันนี้ก็คือความคิดของพี่นะครับ พี่พูดอีกหนึ่งครั้งว่ามันคือความคิดของพี่นะครับ อ่า อย่า เอาไปว่าเอ้ยพี่คืออันที่หนึ่งของที่หนึ่งไม่ไม่ไม่ก็คือทุกคนมีการคิดที่แตกต่างกันไปนะครับผมใครจะคิดต่างก็ไม่ว่าครับ ใครจะคิดเหมือนก็ไม่ว่าเช่นเดียวกันครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดเว็บที่เราใช้ทำทุกทีดีกว่าเนาะอันนี้นะครับก็เป็นบอร์ดนะครับที่พี่จัดเนาะจัดตัวละครของพี่นะครับที่แคปรูปไว้ได้แล้วก็เอามาลงเนาะใครอยากใช้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะไว้อาจจะใต้ description หรือไม่ก็ปักหมุดคอมเมนต์ไว้นั่นให้นั่นเองนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวเราต้องอธิบายก่อนนะครับอ่าตัวขีดนะครับที่มันมีขีดอยู่บนหัวสีดำๆอย่างเงี้ยครับก็จะบ่งบอกนะครับว่าเป็นตัวละครห้าดาว ส่วนถ้าเป็นขีดสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกนะครับว่าเป็นตัวละครสี่ดาว ถ้าขีดเหลืองๆนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกนะครับว่าเป็นตัวสามดาวนั่นเองอ่าโอเค รอบนี้นะครับเราขอจัดแบบใหม่เนาะทุกที่เราจะจัดจากพวกเอเลน เอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะจัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวใหม่สามตัวก่อนเลยนะครับ patch ปัจจุบันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ดึงตัวใหม่เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าอยากจะรู้เรื่องตัวใหม่มากกว่าตัวเก่านะครับ เพราะว่าตัวเก่าบางตัวไม่ได้ถูก buff หรืออะไรที่ให้มันโกงขึ้นกว่าเดิมมากมหาศาลนัก พี่ก็จะพยายามรีบให้มันสั้นแล้วรีบจบที่เร็วที่สุดนะครับ โอเค เรามาพูดถึงทั้งสามตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็เป็น patch ใหม่นะครับ ก็คือสามตัวนี้นะครับ เป็นตัวจากอีเวนต์เอ่อ คริสต์มาสเออคริสต์มาสนะครับตัวนี้ก็เป็นการเปิดกล่องเนาะจากการ อีโว ขึ้นปัจจุบันหาไม่ได้นะครับผมทั้งสามตัวนี้ซึ่งถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมจำเป็นต้องหาไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่มีก็ก็ได้ครับก็เล่นได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงตัวแรกครับฮาคุครับเป็นตัวหนึ่งที่พี่ไม่เคยจับเลยพี่ขอไม่พูดถึงมันละกันนะครับเป็นตัวที่กระจอกนะฮะตัวไหนกระจอกพี่ขอไว้ข้างล่างเลยนะแล้วพี่ก็จะไม่พูดอะไรนะครับผม ตัวต่อมาครับเป็นเอ่อ โกชิต้า ส่วนตัวนะครับเป็นคนชอบเรื่องดราก้อนบอลนะแต่ครั้งนี้ขอไม่อวยแล้วกันนะครับเนื่องจากใช้แล้วรู้สึกว่ามีปัญหาก็คือครับ เราต้องการตัวเนินมาตีตัวแอร์ใช่ไหมแต่โกชิต้าไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเท่ามีฮอกนั่นเองนะครับเนื่องจากโกชิต้าเนี่ยถ้าเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ พี่จัดให้อยู่ S เลยนะครับก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ตีบนพื้นตีบนเนินดีครับแต่มันยังไม่ใช่ที่สุดพี่ก็เลยขอไว้อยู่ที่ A นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ ถามว่ามันดีเท่ามีฮอกไหมก็ ก็ดีเท่ามีฮอกดีกว่ามีฮอกด้วยครับแต่มันตีตัวแอร์มันมันไม่เต็มที่อ่ะเออมันมันมันสู้มีฮอกไม่ได้ครับเมื่อเทียบกับมีฮอกมีฮอกตีตัวแอร์ทุกตัวคือ ตายหาหมดอะ แต่โกชิต้าทำไม่ได้ครับมันก็ก็เลยแบบขอไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วไหนจะเรื่องเงื่อนไขของเขาอีกนะครับที่ต้องเอาเพื่อนเข้าไปแล้วก็มานั่งกดออกอีก มันเรื่องเยอะอะแต่มันก็ดีอะเอออันนี้ไม่เถียง ต่อมาครับเออเป็นเกรนะครับส่วนตัวคิดว่าเกรเป็นตัวที่หนึ่งที่ดีนะครับพี่ขอไว้อยู่ที่ B ละกันเป็นตัวตีแช่แข็งสถานะแช่แข็งเนาะตีสองวินะครับตีแบบโดนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งก็ตีเป็น แอล อี ด้วยก็ รู้สึกว่าจะเก่งกว่าพวกห้าดาวอย่างเช่นเอ่อ ลูเคียอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับแต่ก็ใช้เปลืองตังค์นิดหน่อยก็เลยไว้อยู่ B ละกันนะครับเพราะยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น ต่อมาครับอูซบอูซบก็ตัวกากครับอ่า ต่อมาครับซาเนมิครับซาเนมินะครับเราเพิ่งวัดไปล่าสุดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่เพิ่งทำออกไปนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรูปทรงกลวยนะครับที่ดีที่สุดนะครับที่ตีเป็นรูปทรงกลวยข้างหน้าตรงๆนะคือที่ดีที่สุดในบรรดาสี่ตัวที่พี่ ทดสอบและทดลองนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าใช้งานกันคนละแบบอ่ะซึ่งทำไมถึงยังถึงยังอยู่ A เพราะว่าท่านไหนบอกดีที่สุด ก็คือเราสามารถเล่นแผนอื่นได้ครับปัจจุบันครับไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นแผนเดียวกันทั้งหมดนะครับสามารถวางตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นแล้วแต่เราจะจัดนะครับ ประมาณนี้ละกัน โอเค ตัวต่อมาครับมากะมากะนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ เอาไว้ combo กับเนซึโกะซึ่งก็ทดลองแล้วก็อาจจะดีกว่าโทกะนิดนึงนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะมาก ก็ ดีก็ดีก็อยู่ไว้ A ครับเพราะว่าทีมปัจจุบันเนซึโกะไม่ได้อยู่ number one แล้วนะครับผม ก็มีทีมที่ดีกว่าแล้วอ่าซึ่งทีมที่ดีกว่าพี่ก็เอาให้อยู่ A เหมือนกัน <laughs> ต้องบอกงี้ อ่ะตัวต่อมาครับเอ่อ เมลิโอดัสซึ่งตัวนี้มันไม่ค่อยถูกจับมาเล่นพี่ขอไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับเพราะรู้สึกไม่ค่อยได้ใช้ ต่อมาครับเอ่อ เคียวจูโร่ส่วนตัวนะครับพี่คิดว่าเคียวจูโร่เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับเออ ดีดีแต่ไม่จำเป็นเอาไว้ C แล้วกันนะครับ ซึ่งมันเอามาไว้พวกตีพวก monster ที่แบบถึกๆครับเช่น โคนนะครับแล้วก็บอสนั่นเองนะครับแบบไว้ลง story จะดีกว่า ส่วนตัวก็ไม่ไม่ดี ต่อมาครับเอ่ออูซบนะครับอูซบเนี่ยเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับที่ตีตัวแอร์ที่ ที่น่าจะดีที่สุดละในความรู้สึกพี่นะพี่รู้สึกว่ามัน ตีเป็น เอ แอล อี เว้ยในเนื่องจากสี่ดาวเนี่ยไม่มีตัวตีเป็น เอ แอล อี เลยนะสำหรับ ตัวแอร์เนื่องจากถ้าตีเนี่ยจะเป็นตีเป้าเดี่ยวซะส่วนใหญ่เช่นคิงนะครับ G Note อย่างเงี้ย ตีเดี่ยวอ่ะส่วนตัวไม่ได้ใช้ครับก็ใช้ อุโซไปทีเดียวจบ นั่นแหละ ต่อมาครับ ซาสึเกะนะครับ ซาสึเกะนะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็เทียบเท่ากับ เอ่อซานิมิได้เลยนะครับแม้ว่าเขาจะแพ้แต่ก็ไม่ได้แพ้ถึงแบบหนึ่ง wave สอง wave เขาแพ้แค่ damage ครับผมซึ่ง damage ก็ต่างแค่สามหมื่น คือน้อยมากก็ประมาณตีต่างกันประมาณ สามสี่ ทีแบบ สามสี่ ทีเพราะมันลงแปดตัวเนาะตอนที่ test มันไม่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับอืม พี่ก็เลยเออเอาเลยไว้จัดอันดับเดียวกันน้องอยากจะใช้ซานิมิหรือใช้ซาสึเกะก็ได้นะครับทั้ง story mode ทั้ง infinity mode ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ อ่าเนื่องจากแถมซาสึเกะยังมีกด skill อีกนะพี่ก็วางไว้นี้นะครับ ตัวต่อมาครับ เอ่อ อากาสะส่วนตัวเนี่ย เอาจริงนะคือพี่คิดว่ามันโหดนะครับคือ damage อะไรต่างๆนานาคือมันดีมากเว้ยแต่ส่วนตัวไม่ได้ใช้ครับเป็นเพราะ รู้สึกว่าการตีของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกไงเหมือนโกชิต้าเออคือมันแบบ กึ่งกึ่งกลางๆอ่ะคือแบบเอ้ยมันก็มีจุดที่วางตัวมันดีบางจุดมันก็วางไม่ดีครับพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะจัดอันดับมันไว้ยังไงนะสำหรับตัวนี้นะพี่พี่ยังเคลียร์ไม่ได้กับตัวเขานะครับแต่พี่ก็คิดว่าวางไว้ A ก็ได้เออเพราะว่าล่าสุดเห็นคนเขาแบบไป buff เออร์วิน damage สามพันอ่ะ ตีแรงมากคือสามพันแรงมากแต่ระยะในการตีมันแคบอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า มันก็ยังแบบ ก้ำกึ่งอ่ะเออพี่แต่พี่ไม่ชอบนะสำหรับอาคาสะนะครับพี่ไม่ได้ชอบในนั้นที่นี้คือไม่ได้ชอบตัวมันนะพี่ไม่ได้ชอบ เขาเรียกไงการตีของมันนะครับมันตีเป็นวงกลมแล้วแบบแบ่งครึ่งอ่ะเออคือคือไม่ค่อยโอเคเลย ในการเล่นอ่ะคือทำไมมันไม่ตี เอ แอล อี แบบฟูจิโทระเลยถ้าตีตีเป็นแบบฟูจิโทระนะพี่ให้ขึ้น A เลยหรือไม่ก็ S ไปเลยก็ได้เพราะมันโหดมากตัวมันอ่ะแต่ก็เลยเออไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครมีความคิดว่าเออเฮ้ยว่ามันควร ดีกว่าพวกซานิมิหรือซาสึเกะนะครับอธิบายแล้วพี่โอนรู้สึกโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะหยิบคอมเมนต์นั้นมาทดลองให้ดูนะครับผมโอเค ต่อมาครับเอ่อ แอสตาก็ ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เมลิโอรัสก็ไม่ต้องพูดถึงครับ นามิครับ นามิก็ เอาไว้ C แล้วกันนะครับ เอาไว้แบบ เขาเรียกไงฉุกเฉินก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีดีครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็มีแจกตังค์ก็ buff มาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายโคโยเต้สตาร์ครับโคโยเต้สตาร์ปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆมันก็เก่งนะ แต่คนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นมันนะครับ ซึ่งพี่ก็ขอไว้ B แล้วกัน เพราะว่าเขาถ้าเขาจะใช้เขาจะใช้เอ่อซาเนมิกับซาสึเกะแทนเนาะเออพี่เอาอาคาสะลงมาด้วยดีกว่า เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ เอาเอาแบบค่านิยมนะครับค่านิยมสำหรับพี่ละกัน ที่พี่เห็นนะ ก็จะมีประมาณนี้เออตอนนี้ ซึ่งลังเลมากสำหรับอาคาสะ พี่คิดว่าเอามาอยู่กับโคโยเต้สตาร์ก็โอเคนะครับคิงครับผมคิงก็ไปอยู่กับ เอ่อ ตัวแอร์ไว้ข้างล่างแล้วกันอ่าไว้ C แล้วกันนะครับผมก็ตีดีครับฟูจิโทระครับฟูจิโทระเนี่ยก็ไว้ A เช่นเดียวกันครับ ก็เราเคยพูดไปแล้วว่าฟูจิโทระก็แป้งก็อารมณ์คล้ายๆทีมเนซึโกะแต่แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอาจจะตีเบากว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ เออแต่มันก็ยังมี skill นะครับในการกดที่ทดแทนกันได้ อารมณ์คล้ายๆซาสึเกะกับซาเนเมะประมาณนั้นแหละ ไม่ต่างกันมาก ต่อมาครับเอ่อ โดฟามิงโกนะครับ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขาเป็นตัวแอร์ที่ดีนะครับ พี่ก็ขอไปตรงนี้แล้วกัน เป็นจิต้าครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เอาไว้สี่แล้วกัน เอาไป D เลยดีกว่า เพราะว่าไม่เคยจับมาเล่นเลย เอาจริงๆ เอาไหม เอาเอาพวกนี้ขึ้นห้าห้าดาวเอาไว้ C แล้วกัน ส่วนตัวก็อย่างที่บอกครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมาก อ่ะลูฟี่นะครับลูฟี่ก็ไปอยู่ A เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติอารมณ์เหมือนฟูจิโทระแหละก็ใช้งานได้อยู่ ถือว่าอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมเออร์วินครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว tier S นะครับ บังคับ หลังๆ คือเล่น Infinity Mode แทบจะบังคับทุกคนให้มีเลยครับ และเล่น Story Mode เนี่ยก็บังคับเหมือนกันครับ ถ้ามีคือเกมคุณจะเล่นง่ายมากเลยสำหรับเกมเนี้ยคือมันจะเล่นแบบง่ายมาก คือคุณจะทำอะไรก็ได้ครับ สมมติทุกทีเล่นซาสึเกะวางต้องวางถึงแปดตัวนะครับ แต่ถ้ามีเออร์วินน้องวางแค่สี่ตัวก็สามารถ ก็สามารถเทียบเท่าแปดตัวได้แล้วครับ อืม หรือมากกว่าด้วยซ้ำนะครับผม แต่เออร์วินต้องกดนะครับ แค่นั้น เมกุมินครับ เมกุมินส่วนตัวยังไว้คิดว่าไบ B แล้วกัน เพราะไม่ค่อยได้ใช้ครับ อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตารางนี้มีทั้ง story ทั้ง Infinity แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ อืม พี่ก็ พี่รู้สึกว่าพี่ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับเมกุมิน บางครั้งมันกด fail อะไร fail อีกเปลืองตังค์อีก อ่ะเนซึโกะนะครับ พี่ขอไว้ A เช่นเดียวกันกับตัวละครพวกนี้เนาะ เพราะว่าปัจจุบัน แผนเนซึโกะไม่ได้อยู่ number one แล้ว คนก็เลิกใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ พี่ก็ กำลังปรับตัวว่าจะเลิกใช้เช่นเดียวกันนะครับ จะไปเล่นแถมแทนแผนอื่น มีฮอกครับ ก็ยังอยู่ใน meta เหมือนเดิมเนาะ ส่วนตัวก็เอามาใช้เพราะว่าตีตัวแอร์นะครับ พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เกี่ยวกับเรื่องโกชิต้านะครับ ก็เลยเอาไปตรงนั้นแหละ อืม ตัวที่เหลือก็อย่างที่บอกครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพูดกันก่อนนะครับ ห้าดาวนะครับ ที่พี่เอาพวกนี้ลงมาข้างล่างเพราะอะไร เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดที่จะต้องเอามาใช้แล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ มีจินเบย์ด้วย นี่ด้วยสนิทสิ ทันจิโร่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะพี่เอาลงมาด้วย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับห้าดาวพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้ละ จริงคิโร่ด้วยอีกตัวหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันเดกุด้วยอ่ะ เดกุตัวหนึ่ง คิริโตะด้วยเอาลงไปให้หมดเลย คือห้าดาวชุดชุดเก่าอ่ะ เอาจริงๆมันตก meta ไปหมดแล้วเว้ยคือทุกคนอ่ะสามารถเอาพวกนี้มาเล่นได้นะครับแต่ ส่วนตัวคือพี่ไม่ได้ใช้แล้วพี่เวลาลง Infinity หมด พี่ไม่เจอพวกเขาแล้วนะครับ คือเวลาพี่ไปลงเล่นแบบรหัสไก่ไปเล่นเงี้ยก็เจอคนใช่ปะคนก็กระโดดมาถึงมาถึงก็ซาสึเกะเลยไม่ก็เป็นเอสอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมันมันข้ามไปแล้วเว้ยคือมันไม่มีแล้วเว้ยไอไอพวกเนี้ยคือมันไม่ไม่มีในสายตาคนแล้วเว้ยในปัจจุบันเช่นจินเบอะไรครับคือไม่เห็นเลยนารูโตะก็ยังไม่เห็นครับ คือพี่ไม่เห็นมันหัวมันแล้วเว้ยปัจจุบัน เออพี่ก็เลยขอไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับตัว ที่เหลือครับ เอเลนเนี่ยจริงๆก็เอาไว้ B ยังเล่นได้อยู่นะครับคือมันก็ยังมีประโยชน์พอสมควรนะ สำหรับเอเลนนะครับอืมแต่ก็เอาไว้ C นั่นแหละดีละ ต่อมาครับ S S ถือว่าดีนะเป็นตัวหนึ่งที่ดีพอกับเมกุมินนะขอเอาไว้ B เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะ โจทาโร่ครับ โจทาโร่ก็เป็นตัว A แล้วกันอ่ะ ดี โอ ครับ โจทาโร่ก็ ต้องบอกว่าโจทาโร่กับ ดี โอ เนี่ยจริงๆ อยู่ S ได้เลยนะครับซึ่ง patch ใหม่ patch นี้นะครับ patch ที่เขากำลังเล่นกันอยู่ตอนเนี้ยเขาใช้ตัวหยุดเวลาครับอืมเขาใช้แผนหยุดเวลากันนะครับเป็นส่วนใหญ่นะส่วนตัวพี่ก็ อืมไม่ได้ใช้เหมือนเดิมเพราะพี่ยังไม่ค่อยได้เล่น ฟิเซอร์ก็ไว้นี่แล้วกันนะครับโบลี่นะครับเอาไว้ B เนาะ ถือว่าเก่งนะครับ อืมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งก็ จะเห็นนะว่า หลายๆตัวนะครับที่มันเคยโหดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนประมาณนี้แล้วกันคือตัวดีลงไปอ่ะ คือมันเป็นตัวที่ ไร้ความนิยมแล้วนะครับก็คือไม่มีใครจับมาเล่นละน้อยมากที่จะมีคนจับมาเล่นส่วน C B A เนี่ยคือยังมีอยู่นะครับ ก็ เลยหยิบขึ้นมานะส่วน C เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่ฟังว่ามันมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะก็ เบจิต้าเนี่ยทัวร์เนี้ยที่เขาจับขึ้นมานะครับก็คือเขาจะเอามาใช้กับเจ้าโกชิต้า โกคูก็เช่นเดียวกันเนี่ยฟิเซอร์ก็ยังมีคนเล่นอยู่เพราะว่าเป็นตัวแอร์ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอ่ะเออก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ออไมครับก็เป็นน่าจะเป็นตัวดีรองลงมาจากพวกซาสึเกะ อ่ะดีรองลงมาจากโคเอ่อโคโยเต้สตาร์ละกันนะครับ เรียวโกะครับก็เป็นตัวสามดาวที่จำเป็นต้องมีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับช่วงแรกๆนะคือมันแบบเราอาจจะเล่นยากเราอาจจะไม่มีนัตสึนะครับแต่ถ้าเรามีนัตสึหรือพวกอะไรพวกเนี้ย เรียวโกะก็งดลงไปได้ครับหรือเรามีดีโออย่างเงี้ย ก็เรียวโกะก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นอ่ะประมาณนี้คือพวกเนี้ยคือของผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นเลยพี่ก็เลยเออแปะขึ้นมานะครับเช่นเออ เรียวโกะดีโอ เอ่อชิกามารุโทโรกินะครับจีนอสนัตสึพวกเนี้ยคือหยิบขึ้นมาเล่นได้หนวดขาวทำไมพี่ถึงหยิบมันตรงนี้นะครับ พี่ชอบแล้วกันเหตุผลมีแค่นั้นแหละปัจจุบันก็ไม่มีใครเล่นแล้ว แล้วมันเป็นตัวหนึ่งนะครับที่พี่เสีย Robux ไปกับมัน ค่อนข้างเยอะมาก คือเยอะแบบ เกือบหมื่นอะอะตัวเดียวเกือบหมื่น Robux อะอะก็คิดดูเอาโคตรเปลืองตังค์อะเออ แล้วปัจจุบันคือ สองพันเจ็ดร้อย เม็ดได้เออนั่นแหละ ต่อมาครับ ทำไมโบลี่ถึงอยู่ B นะครับ เนื่องจากโบลี่ปัจจุบันนะครับ มีตัวที่แอร์ที่ดีกว่านั้นเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่โบลี่มันเคยอยู่ S เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวยืนพื้นมันกระจอกครับ โบลี่เลยต้องอยู่ข้างบน อ่า ปัจจุบันนะครับ ตัวยืนพื้นมันเก่งครับ โบลี่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แทน ซึ่ง มันจะมีตัวแอร์ใช่ไหมตัวแอร์มาเออโบลี่มันตีไม่ตายใช่ไหมเออปัจจุบันเขาเลยเลิกใช้งานมันนั่นเอง ซึ่งเอามีฮอกมาใช้ดีกว่า เอาโกชิต้ามาใช้ดีกว่านั่นเองนะครับ S นะครับผมก็หลายคนก็งงว่าทำไมมันถึงขึ้นมา ก็ อารมณ์คล้ายๆนัตสึครับผม S ซึ่งเป็นตัวตีบนเนินที่มี damage นะครับ ค่อนข้างสูง อ่ะ ตีแรง ตีเร็ว แต่ตีฮิตเดียว แต่มีสถานะไฟนะครับ burn เรื่อยๆ มันเลยโกงครับ ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โทกะก็ไร้ค่าความนิยมนะครับ ก็เลยไว้ตรงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนไลท์อามิ เอ่อเออร์วิน มีฮอก บูมาก็สี่ตัวนี้ก็ยังใช้เต็มที่ครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ Infinity Mode คือยังจำเป็นต้องใช้อยู่เหมือนเดิมครับ อ่าส่วนตัว A นะครับ อันนี้ก็คือทางเลือกนะครับ อ่าเดี๋ยวพูดให้ฟัง คือทางเลือกว่า เออ เฮ้ย เราจะเอาไป combo กับทีมข้างบนก็ได้ หรือ เราจะ เขาเรียกเราจะไม่ใช้มันก็ได้ประมาณนี้ เข้าใจไหม คือสมมติ อ่ะ พี่อยากเล่นทีมหยุดเวลานะครับ พี่ก็จะหยิบเอ่อดีโอนะครับ แล้วก็ซานิมิไป รวมเป็นหกตัวพอดีครับ ทีมข้างบนโซโล่ เรียบร้อยเล่นได้ไกลแล้ว หรืออีกอีกอันนึงนะครับ ก็คือหยิบมากะกับเนซึโกะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้กับทีมข้างบนครับ ก็คือจบแล้ว ก็คือมันเป็นทางเลือกละกันสำหรับตัว A เนาะ ตัว B ก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นทางเลือกให้กับสำหรับทีมไว้เล่น Infinity Mode เช่นเดียวกัน แต่ตัว B เนี่ยคือความนิยมมันตกลงมา ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ประมาณนี้ละกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่นะครับผมสำหรับเอ่อ Story Mode นะครับ เดี๋ยวพี่พูดง่ายๆเลยก็คือ ตัวตรงช่อง A เนี่ยน้องหยิบไปเลยครับ เซตไหนก็ได้หยิบขึ้นไปชนะหมดครับอืมแต่ขอให้แค่มีบูมา ก็พอครับ แต่ถ้ายิ่งมีเออร์วินก็จะเล่นง่ายมากๆสำหรับ Infinity Mode ก็ทางเลือกครับตัว A กับ B เราจะหยิบขึ้นไป combo กับ S แค่นั้นครับ ส่วน C นะครับก็ สำหรับผู้เล่นใหม่ละกันนะครับ ที่พี่จัดไว้ให้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เอ่อเข้ามาดูเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า แต่คลิปนี้โคตรนานนะครับ เนื่องจากพี่อธิบายหลาย ๆ เรื่องนะ แล้วก็รู้สึกว่าในหัวเนี่ยมันตีกันไปหมดนะครับ เนื่องจาก patch เนี้ยมันเป็น patch ที่แบบสามารถ เล่นได้หลายทีมครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นทีมเลือดออก แล้วนะครับ มันมีหลายทางเลือกให้คุณเลือก ปัจจุบันคุณอยากเล่นทีมอะไร คุณก็หาตัวที่คุณชอบละกันนะครับ เอาที่ความชอบของตัวเราเองละกันเนาะส่วนตัวก็ยังชอบเล่นแบบเดิมๆอยู่นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือถ้าใครคิดต่างอะไร หรืออยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับการพี่จัดไม่โอเคเลยอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม คลิปนี้บายครับ